สวัสดีครับ พบกันในโจทย์ข้อ ห้า เลข O-net ปี สองห้าห้าสาม ครับ โจทย์บอกว่า ผลบวกของเศษส่วน สาม จำนวนต่อไปนี้ ก็คือจำนวนพวกนี้นะครับ มีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มในข้อใดต่อไปนี้มากที่สุดนะครับผม ครับ พอเรามองโจทย์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราต้องรู้เลยนะครับว่าโจทย์ตั้งใจให้เราประมาณแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราไม่มีเวลามาหารตัวพวกนี้หรอกถูกไหมครับ ครับผม เราประมาณกันนะครับ เอ่อ สิ่งที่ควรประมาณก็คือตัวส่วนถูกไหมครับ เพราะว่าส่วนมันยุ่งเหลือเกิน ตัวเศษนี่ยังยังยังพอโอเคนะครับ โอเคครับ งั้นเราประมาณเลยนะครับ เป็น สอง พันเจ็ดร้อย หารด้วย สามพัน ดีไหมครับ แล้วก็บวกด้วย แปดพันแปดร้อย หารด้วย หกพัน ดีไหมครับ บวกด้วย สองพันเก้าร้อย หารด้วย สี่พัน นะครับ โปรดสังเกตว่าผมพยายามทำส่วนให้มากกว่าเดิม เพราะว่าอันนี้ง่ายที่สุดแล้วครับ มันเป็นจำนวนที่มีจำนวนที่ค่อนข้างสวย แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเลขส่วนพวกนี้นะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ จะเห็นว่าพวกเลขพวกนี้ครับ เราจะต้องหาครนอถูกไหมครับ ครนอก็คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ถูกไหมครับ ผมขออนุญาตเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ครนอข้างล่างก็เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นเทอมนี้เทอมแรกนะครับ ต้องคูณด้วยสี่ถูกไหมครับ เพื่อที่จะให้ หนึ่งหมื่นสองพัน ถูกไหมครับ คือผมต้องคูณสี่ตรงนี้ แล้วคูณสี่ข้างบนด้วย เพราะฉะนั้นพอคูณสี่ข้างบนได้เท่าไหร่ครับ ได้ แปดศูนย์สองแปด นะครับ เพราะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สี่ สอง แปด นะครับผม ครับ แล้วเทอมที่สองนะครับ ต้องคูณอะไรครับ ต้องคูณสองนะครับ คูณสองทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหก ถูกไหมครับ เพราะว่า สอง แปด สิบหก สอง ศูนย์ ได้ศูนย์ สอง แปด ได้สิบหก ได้อย่างนี้นะครับ เทอมที่สามนะครับ ต้องคูณอะไรครับ คูณสามนะครับ เพื่อให้ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ถูกไหมครับ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันจึงจะบวกกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเทอมข้างบนนี้ได้เท่าไหร่ครับ หกศูนย์สองเจ็ด นะครับ คราวนี้เราก็บวกเลขพวกนี้อย่าให้พลาดนะครับ ผมตั้งบวกดีกว่าจะได้ไม่พลาด หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหก นะครับ หกศูนย์สองเจ็ด บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย ครับ ช่วยผมบวกด้วยนะ ได้ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ ทดสอง อันนี้ได้เจ็ดนะครับ อันนี้ได้ศูนย์ อันนี้ได้ศูนย์ทดสอง ได้สาม ครับผม เพราะฉะนั้นข้างบนนี้ครับ ก็คือจะได้ สามหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ผมเขียนตรงนี้นะครับ ว่าอันนี้ได้เท่ากับ สามหมื่นเจ็ดสิบเอ็ด หารด้วย หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เท่ากับอะไรครับ อย่างนี้ ไม่ยากใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ศูนย์ สาม ตัวนี้ก็คือทศนิยม สามตำแหน่งนั่นเอง นับมาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นมันคือ สามสิบจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หารด้วย สิบสอง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมประมาณอีกทีได้ไหมครับ ผมขอประมาณเป็น สามสิบส่วนสิบสองได้ไหมง่ายดีนะครับผม ครับ แล้วคราวนี้ผมก็ได้หกเป็นตัวร่วมถูกไหมครับก็เอาหกหารทั้งเศษและส่วนก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ห้าส่วนสองก็คือ สองจุดห้า นั่นเองนะครับ อืม แต่เขาต้องการจำนวนเต็มสิถูกไหมโจทย์ต้องการจำนวนเต็ม สองจุดห้า อยู่ใกล้อะไรครับ มันก็ใกล้จำนวนเต็มสองจำนวนถูกไหมครับ สองจุดห้า อยู่ตรงกลางระหว่างสองกับสามเลยนะครับ สองจุดห้า เนี่ยอยู่ตรงกลางเดะเลยนะครับ สองกับสามต้องชักกระเยาะกันนะครับว่าว่าใครจะได้ไป อ่าต้องกลับมาดูสักหน่อยละ โอเคครับ เรากลับมาดูเทอมนี้ได้ไหมว่า จริงๆแล้วเนี่ย เลขจำนวนนี้ครับ สามสิบจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ส่วนด้วยสิบสองเนี่ย มันมากหรือน้อยกว่า สองจุดห้า ครับบอกได้ไหม มันมากกว่าถูกไหมครับ มันมากกว่า สองจุดห้า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่เอ่อผมเขียนอีกทีนะครับเป็น สามสิบจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ส่วนสิบสองเนี่ยจริงๆแล้วมันน้อยกว่านะครับขอโทษครับมันมากกว่า สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ส่วนสิบสอง ถูกไหมครับและจำนวนนี้มันเท่ากับ สองจุดห้า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น สามสิบจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ส่วนสิบสองเนี่ย จึงมากกว่า สองจุดห้า นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาทางนี้นะครับเราตอบเลยว่าสามถูกไหมครับเพราะว่าพอจากตรงนี้ปุ๊บมันเสียสมดุลนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมควรจะเช็คให้รอบคอบกว่านี้ถูกไหมครับ โอเคครับเรากลับมาดู อันแรกกันนิดนึงนะครับ ตอนที่ผมประมาณจากเทอม original มานะครับมาเป็นเทอมนี้นะครับถามว่าเทอมไหนมากกว่ากันครับบอกได้ไหม ก็คือเทอม original จะมากกว่าถูกไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเวลาผมประมาณเนี่ยผมปัดส่วนให้ขึ้นมาหมดเลยพอส่วนมันมากขึ้นนะครับเลขก็จะน้อยลงถูกไหมครับอย่างเช่นถ้าเรามี a ส่วน b เนี่ยแต่พอผมเอา b ไปบวกหนึ่งนะครับผมก็จะได้เลยถูกไหมครับว่าจำนวน ที่เป็นส่วนเป็น b บวกหนึ่งเนี่ยมันจะน้อยกว่า ส่วนนี้ถูกไหมครับถ้า a และ b เป็นจำนวนบวกนะครับ ครับผมเพราะอันนี้ก็คืออธิบายในนัยยะเดียวกันนะครับผมเวลาส่วนมันมันมากขึ้นมันก็ย่อมจะน้อยลงเพราะฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับและอันเนี้ยผมก็ได้ว่ามันประมาณ สองจุดห้า นะครับถูกไหมครับเพราะที่เราทำทั้งหมดนี่คือเราทำมาจากเทอมนี้ถูกไหมครับที่เราทำมาตั้งแต่แรกเลยจนมาถึง สองจุดห้า เนี่ย คือแปลว่าเราประมาณเทอมนี้ให้ได้ สองจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทอม original จริงๆนะครับเห็นไหมครับมันก็ต้องมากกว่า สองจุดห้า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่เอ่อที่ดีในการที่เราจะตอบสามนะครับผมข้อนี้ตอบสามครับครับจำไว้นะครับถ้าเกิดว่าเราเจอโจทย์ที่เลขเยอะๆอย่างเงี้ยครับอย่างแรกเลยคืออย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่งตกใจดูมันก่อนพยายามดูซิว่าคนที่เขาคิดข้อสอบเนี่ยเขาต้องการอะไรพยายามดูเดาใจเขานะครับว่าเขาต้องการอะไร ปัดได้ก็ปัดนะครับ คือเวลาเราเราดูที่ตัวโจทย์ แล้วก็มาเหลือบที่ดูที่เอ่อที่ choice นะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวโจทย์มันช่างดูยากเหลือเกิน แต่ที่ choice เนี่ยทำไมมันถึงดูง่ายเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับต้องต้องเอ่อ คือต้องใช้ไหวพริบนิดนึงนะครับ ตรงนี้ครับครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ